เรียนรู้วิธีการเอาตัวรอดจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ต้องทำอย่างไรเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ทุกเรื่องที่อยากรู้ ทุกปัญหาจะคลี่คลาย ในบ่ายนี้มีคำตอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวิธีการเอาตัวรอดเวลาเจออุบัติเหตุบนท้องถนนอาจจะรถสไลด์ลงไปในน้ำถูกชนแล้วหมุนสะบัดติดอยู่ในรถหรือรถคว่ำก็ตามเนี่ยบางคนดูภาพเห็นข่าวแต่ไม่เคยเจอคำถามก็คือว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบนั้นเราจะเอาตัวรอดได้อย่างไรในช่วงวิกฤตวันนี้สำคัญนะครับมีเจ้าหน้าที่ที่เขาเชี่ยวชาญเขาจะเล่าให้ฟังว่าต้องทำยังไงนะฮะ
ค่ะ ค่ะก็ต้องติดตามไปนะคะเรื่องสติก็เป็นสิ่งที่สำคัญแต่ว่าเขาบอกว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนในประเทศไทยเนี่ยมันมีจาก3ปัจจัยคือคนสิ่งแวดล้อมและในเรื่องของสภาพรถเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะป้องกันอุบัติเหตุในภาพรวมได้อย่างไรวันนี้ท่านผู้ชมสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะในเรื่องของการป้องกันปัญหาอุบัติเหตุต่างๆนะคะโดยโทรศัพท์หรือว่าจะ
ครับ
Facebook Live มาก็ได้นะคะในส่วนของคอมเมนต์มาที่บ่ายนี้มีคำตอบของเรานะคะโทรศัพท์มาในรายการ 022488254-9 วันนี้ทีมงานจากกรมการขนส่งทางบกและสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครมารับโทรศัพท์ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ
รู้หรือไม่ ทำไมดอกกล้วยไม้ถึงเป็นสัญลักษณ์วันครู เพราะดอกกล้วยไม้มีลักษณะคล้ายคลึงกับสภาพชีวิตของครู เนื่องจากกล้วยไม้แต่ละช่อกว่าจะผลิดอกออกผลได้ ต้องใช้เวลานานและต้องดูแลเอาใจใส่ไม่น้อย เช่นเดียวกับครูกว่าจะสั่งสอนศิษย์ให้มีความเจริญก้าวหน้าได้ ก็ต้องใช้เวลาอบรมมิใช่น้อยเช่นกัน
คุยกับคนที่ดูแลเรื่องของรถเรื่องของคนบนท้องถนนเนี่ยนะครับทาง สำนักสวัสดิภาพขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมมาเล่าให้ฟังพร้อมๆกับเจ้าหน้าที่จากกทมที่เขาดูแลเรื่องป้องกันบรรเทาสาธารณภัยมาสอนวิธีเอาตัวรอดเวลาเจออุบัติเหตุกับตัวเองนะครับข้างๆผมครับผู้อำนวยการสำนักสวัสดิภาพการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมนะครับคุณวัลลภงามสอนอยู่กับเราครับสวัสดีครับผอ.ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผอ.คะในรอบ5ปี10ปีนะคะอุบัติเหตุบนท้องถนนในประเทศไทยมันสถิติมันลดลงไหมคะถ้าเป็นสถิติจากเห็นบอกว่าองค์การอนามัยโลกเขามีการสำรวจด้วยใช่ไหมคะ
ครับถ้าถามว่าลดลงไหมถือว่าลดลงนะครับเพราะจากสถิติขององค์การอนามัยโลกล่าสุดเมื่อปี 2561 เทียบกับ เมื่อ 2 ปีที่แล้ว นะเมื่อ
ค่ะ
2 ปีที่แล้วเนี่ยอัตราการเสียชีวิตของประเทศไทยจากมุมมองขององค์การอนามัยโลกเนี่ยก็อยู่ที่ 36.2 คนต่อแสนประชากร
อืม
นะฮะก็ถือว่าอยู่ในอันดับ 2 ของโลก
ค่ะ
อันดับ 1 ของเอเชีย นะ จากการจัดอันดับล่าสุดหรือจากสถิติล่าสุดเนี่ยเราลดลงมาเหลือ 32.7 ต่อแสนประชากรเมื่อปี 2561 นะก็อยู่อันดับ
อืม
9
อืม
ครับ
ครับก็ถือว่าลดลงครับจากหลายๆคนที่ร่วมกันรณรงค์ดำเนินการ
แต่ก็ยังแต่จริงๆถ้าไม่ติดเลยก็ ดีกว่านะคะอันดับเนี่ย <laughs> ค่ะเพราะนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ว่าจะทำอย่างไรแต่ก่อนอื่นขออนุญาตเห็นเมื่อสักครู่ดิฉันก็ได้เกริ่นไว้ว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนมี3ปัจจัยหลักคือคนสภาพรถแล้วก็เรื่องของปัจจัยแวดล้อมสัดส่วนเป็นยังไงคะปัญหาคนก่อให้เกิดอุบัติเหตุมากน้อยยังไงคะ
อันนี้แน่นอนครับ จากข้อมูลของกรมตำรวจล่าสุดเนี่ยนะครับ สาเหตุที่เกิดจากคนเนี่ยก็ประมาณ 73% เศษๆนะฮะสาเหตุที่มาจากรถเนี่ยก็
อืม
7% และสาเหตุที่มาจากถนนก็ประมาณ 19% นั่นนี้คือจากสถิติของกรมตำรวจจากสาเหตุต่างๆในการเกิดอุบัติเหตุ
อืม ครับ ครับ
นะ
ซึ่งวันนี้ถ้าดูตัวเลขสถิติการเกิดอุบัติเหตุอย่างที่บอกก็คือเรายังอยู่ในอันดับต้นๆของโลกไหมครับ ถ้าโฟกัสไปในกลุ่มเนี่ยหนักไปทางจักรยานยนต์รถยนต์ส่วนตัว รถสาธารณะเป็นไงครับ
มีคนเคยบอกไว้ว่า ถ้าเราเอามอเตอร์ไซค์ออกไปไม่นับมอเตอร์ไซค์ สถิติการเกิดอุบัติเหตุหรือสถิติการเสียชีวิตของประเทศไทยเนี่ยต่ำกว่าสหรัฐอเมริกา
อ
อืม
ฮะเฉพาะรถยนต์นะถ้าไม่นับรถจักรยานยนต์
ืมถ้าไม่นับจักรยานยนต์ อ๋อเหรอครับอ๋อ
รถจักรยานยนต์เนี่ยเราเสียชีวิตค่อนข้างจะสูงมากถ้าในช่วงเทศกาลอย่างช่วงปีใหม่เนี่ยอัตราการเสียชีวิตของผู้ใช้รถจักรยานยนต์เมื่อเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็ตกประมาณ
เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์
80% แต่ถ้าในช่วงทั่วไป
อืม
ก็ 70% โดยประมาณ
ครับ
เรียกง่ายๆครับว่าในทุกๆ100ครั้งหรือ100คันของรถที่เกิดอุบัติเหตุจะมีรถจักรยานยนต์อยู่ประมาณ30เศษนะฮะแต่ในทางกลับกันพอในการเกิดอุบัติเหตุที่มีรถจักรยานยนต์อยู่
อ๋อ
30% เนี่ยนะฮะเมื่อดูผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ย ผู้ใช้รถจักรยานยนต์จะเสียชีวิตอยู่ประมาณ 70%
อืม
ก็คือฟังดูอย่างนี้หมายความว่าเมื่อไรก็ตามที่เกิดอุบัติเหตุกับคนขี่จักรยานยนต์ มักจะจบลงที่การตายมากกว่าการรอด
มีโอกาสเสียชีวิตสูงกว่าครับ
ใช่ไหมถ้าฟังตัวเลขอย่างนี้ใช่ไหมครับทีนี้
ตายมากกว่า ครับ
ในแง่ของประเทศอื่นอย่างในอาเซียนเรามาเล กัมพูชาเวียดนามลาวเขาก็จักรยานยนต์เยอะนะฮะ เทียบกับเราแล้วเป็นไงฮะเขาสถิตินี้เหมือนกันไหมฮะ
ถ้าถามว่าเขาใช้จักรยานยนต์เยอะไหม ประเทศที่ใช้รถจักรยานยนต์ต่อจำนวนประชากรมากที่สุดเนี่ยนะครับก็คือประเทศ
ครับ
เวียดนาม
อืม
ไม่ใช่ประเทศไทย
อืม
อันนี้คือนับในอาเซียน
นะ
หรือโลกเลย
นับทั้งโลกเลยครับ
อ๋อเหรอฮะ
เวียดนามนี่300กว่าพอดีผมจำตัวเลข
อืม ครับก็ใช้เยอะสุดแล้วครับ
ชัดๆไม่ได้ ต่อจำนวนประชากร 1,000 คนเนี่ยเวียดนามเยอะสุดละ
ค่ะ
ครับ
ประเทศไทยยังอยู่ในอันดับ 3นะแต่
ครับ
การที่ คนเวียดนามหรือถ้านับจำนวนการเสียชีวิตเขาต่ำกว่าเพราะ1 การสวมหมวกนิรภัย
อืม
ประเทศไทยหรือเราเนี่ยยังมีอัตราการสวมหมวกนิรภัยที่ค่อนข้างต่ำในการสวมหมวกนิรภัยเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถลดความรุนแรงของผลกระทบจากอุบัติเหตุหรือลดอัตราการเสียชีวิตลงได้ถึงประมาณ 60%
อืม
อืม
นะสองในเวียดนามเนี่ย การบังคับใช้กฎหมายที่ค่อนข้างจะเข้มข้นคือรถจักรยานยนต์จะใช้ความเร็วต่ำคือไม่ว่ารถจักรยานยนต์หรือรถยนต์เนี่ยเขากำหนดความเร็วไว้ต่ำคือส่วนใหญ่ขับช้าทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์
ส่วนใหญ่ขับช้าว่างั้นเถอะ ครับ เขา ค่อยๆไป อืม
พอความเร็วต่ำ ความรุนแรงของอุบัติเหตุก็จะต่ำตามไปด้วย
มันก็ อืม
โอกาสในการที่จะแก้ไขสถานการณ์เมื่อมีภาวะความเสี่ยงเข้ามาหรือมีภาวะฉุกเฉินเข้ามาเนี่ย
ครับ
มันก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้
อืม
ดีกว่า
ค่ะ
เนี่ยได้ดีกว่า
ทีนี้ความจริงท่านคนไทยเนี่ยรู้ไม่รู้กฎหมายก็เขียนห้ามความเร็วเกินเท่านี้อุบัติเหตุมันเกิดจากการขับรถเร็วรู้หมดนะฮะ แต่เวลาทำจริงทำไมเราทำไม่ได้เพราะอะไรเวียดนามก็มอไซค์เยอะกว่าเรา แต่ของเราทำไมมันทำไม่ได้
ถามว่ารู้ไหม เรารู้ว่ามันไม่ถูกต้องหลายๆเรื่องเรารู้ว่ามันไม่ถูกต้องแต่เรารู้ไหมว่า
ครับ
ไอ้สิ่งนั้นมันก่อให้เกิดผลกระทบหรือก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อตัวเรามากขนาดไหนจริงๆแล้วเรามีพฤติกรรมเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุแต่มันไม่ได้ทุกครั้งที่เสี่ยงแล้วมันจะเกิด
อืม
นะฮะเมื่อเสี่ยงไปบางครั้งแล้วมันเกิด นะสิ่งที่เราจะต้องนั่นคือถ้าเราไม่เสี่ยงโอกาสเกิดไม่มี
อืม
อืม
นะถ้าเราไม่เสี่ยงในโอกาสเกิดไม่มีเลยหรือเกิดน้อยมาก
ค่ะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราไม่รู้ก็คือความเสี่ยงนั้นนอกจากผิดกฎหมายแล้วที่มันสำคัญยิ่งกว่าเลยก็คือมันมีผลกระทบต่อชีวิตเราไหม
อืม
อืมค่ะคราวนี้เรื่องของใบอนุญาตขับขี่มีส่วนไหมคะที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุมากเนี่ยค่ะ
ผมมองอย่างนี้ก็แล้วกันอย่าเรียกว่ามีส่วนหรือไม่มีส่วนเลยในการเกิดอุบัติเหตุ เรามีทั้งที่เรารู้และไม่ปฏิบัติแล้วก็ไม่รู้
อืม
ในการที่เราจะออกใบอนุญาตขับรถ1ใบให้กับคน1คนเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เรามีมาตรฐานอยู่3เรื่องด้วยกันคือ1คนคนนั้นเนี่ย ต้องมีสมรรถภาพทางร่างกายที่สมบูรณ์เพียงพอที่จะขับรถได้บนถนนได้อย่างปลอดภัย
ครับ
อืม
2คนคนนั้นเนี่ยต้องมีความรู้ในเรื่องของกฎกติกาในการใช้รถบนถนนร่วมกัน3ก็คือมีความสามารถในการควบคุมบังคับรถให้วิ่งไปบนถนนได้อย่างปลอดภัยคราวนี้ย้อนกลับมาในเรื่องของกฎกติกาซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในการใช้รถใช้ถนน
ค่ะ
ร่วมกับคนอื่น ความรู้ตรงนี้มันจะทำให้ทุกคนเนี่ยใช้กฎกติกาเดียวกันในการใช้รถใช้ถนนนะฮะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญถ้าเรามีกฎกติกาที่ต่างกันอันนี้ยึดถือกฎหนึ่งอีกคนหนึ่งยึดถืออีกกฎหนึ่ง
อืม
โอกาสในการเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ก็จะมีโอกาสที่
ครับ
อืม
สูงขึ้น
ค่ะ
ถ้านับจำนวนคือถ้านับจำนวนของคนไม่มีใบขับขี่แล้วมาขับรถ
ครับ
เอาคร่าวๆนะครับเมืองไทยเราเนี่ยประมาณไหน
ครับ
เนี่ยไม่มีใบขับขี่แต่ขับกันเพียบเลยเนี่ยคือประมาณไหนครับ เป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหรือ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้ารถยนต์ คนที่จะขับรถยนต์ได้ต้องมีอายุ
ครับ
18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป
ครับ
รถจักรยานยนต์คนที่จะขับรถจักรยานยนต์ได้เนี่ย
15 ขึ้น
ต้องมีอายุ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแล้วก็บังคับว่าขับไม่เกิน 110 ซีซีนะ
ครับ
คนที่มีอายุยังไม่ครบ 15 ปี
ก็คือเด็กเยาวชนเนี่ยนะฮะ
ครับที่ขับรถจักรยานยนต์มีสูงไหมมี
อืม
อืม
สูงครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้กำลังเริ่มเก็บข้อมูลจากทาง จังหวัดต่างๆอยู่ว่าคนที่ไม่มีใบขับขี่เนี่ย มีจำนวนเท่าไหร่
ครับ
ผมเชื่อว่ามีจำนวนเป็นล้านเพราะเราเอามองง่ายๆเลยถ้าตีซะ
ค่ะ
อืม
ว่าคนอายุ 15 ปีขึ้นไปเนี่ย มีใบขับขี่หมด
ครับ
เฉพาะคนที่อายุ 13-14 ปีแล้วขับรถจักรยานยนต์แล้วเนี่ยในต่างจังหวัดมีเยอะมากๆครับเพราะฉะนั้น
อืม โอ้เยอะเลย อืม
การขับรถ ก่อนถึงวัยที่จะมีใบไม่มีที่จะมีใบขับขี่ได้เนี่ยก็มีถึงล้านคนแล้ว
คือแสดงว่าน้ำหนักมันไปอยู่ที่จักรยานยนต์
ครับ
ที่ไม่มีใบขับขี่แล้วไปขับ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าไปดูตัวเลขความสัมพันธ์กรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น เมื่อไปเช็คจำนวนอุบัติเหตุกับคนที่ไม่มีใบขับขี่ มันมีนัยสำคัญไหมคือหมายถึงว่า สมมติอุบัติเหตุ100 ครั้ง ปรากฏไปพบคนที่ไม่มีใบขับขี่แล้วไปเจออุบัติเหตุเนี่ยปาเข้าไป30สมมตินะฮะ มันเกี่ยวกันไหม
ไม่ถึง
สองอันนี้เกี่ยวกันไหมฮะ
30นะฮะจากตัวเลขของ อัตราการเกิดอุบัติเหตุ นะฮะ มาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุสูงสุดเนี่ย
ครับ
คือการใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ค่ะ
หรือการใช้ความเร็วที่ไม่เหมาะสมกับสภาพทาง
ครับ
รองลงมาเป็นเรื่องของการตัดหน้าในระยะกระชั้นชิด
อืม
อันนี้ผสมผสานกันนะฮะระหว่างไม่รู้
อืม
ว่าความเสี่ยงภาวะความเสี่ยงเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
อันนี้อีกอันหนึ่งตามลงมาไปอันดับ3ก็คือการขับรถตามรถคันหน้าคือการขับรถตามหลังในระยะกระชั้นชิดเป็น
อืม
อืม
สาเหตุอันดับ3สาเหตุอันดับ4ในปัจจุบันคือการไม่ชำนาญ การ
อืม
อืม
ไม่ชำนาญก็คือการไม่รู้การมีใบขับขี่เนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือมันจะผ่านการตรวจสอบและการทดสอบว่าเขามีสมรรถภาพทางร่างกายเป็นอย่างไร
อืม
การมีความรู้ที่เพียงพอที่จะใช้รถใช้ถนนร่วมกับคนอื่นได้อย่างปลอดภัยแล้วหรือไม่
ค่ะ
อืม
การมีความสามารถในการควบคุมบังคับรถให้วิ่ง ไปบนถนนได้อย่างปลอดภัยเพียงพอแล้วหรือยัง
อืม
เพราะฉะนั้นการมีใบขับขี่ส่งผล ให้การขับรถมีความปลอดภัยขึ้นไหม
อืม
มีครับ
ค่ะ
ก็คือลดความเสี่ยงลงนั่นเองถ้าใครมี
ค่ะ
ครับมีความรู้มีความชำนาญเพียงพอเราถึง
ใบขับขี่เนี่ยนะ ครับ
ค่ะ
จะอนุญาตให้มีใบขับขี่ได้
ครับ
แต่ฟังดูแล้วเรื่องของความเร็วน่าจะสำคัญที่สุดไหมคะ การถ้าเราระมัดระวังและควบคุมความเร็วในอัตราที่เหมาะสม
สำคัญมากครับเพราะว่า ความเร็วที่สูงเท่าไหร่เนี่ย ผลกระทบของเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ย่อมสูง
อืม
แล้วก็โอกาสที่จะลดภาวะความเสี่ยงไม่เกิดอุบัติเหตุก็ต่ำ นะเพราะ
เอา
เอาละครับ
มันการควบคุมบังคับรถมันจะควบคุมยาก
ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะคะว่าปัญหาอุบัติเหตุนั้นเกิดจากหลายปัจจัยด้วยกันเราต้องมีความรู้คนใช้รถใช้ถนนคนอื่นก็ต้องมีความรู้แล้วก็ระมัดระวังแต่ถ้าสมมติเราระมัดระวังแต่อีกคนเขาไม่ระมัดระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เช่นเดียวกันแต่สิ่งหนึ่งก็คือเราจะมีวิธีเอาตัวรอดจากการเกิดอุบัติเหตุในหลายๆกรณีได้อย่างไรในวันนี้เรามีการสาธิตให้ได้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะติดตามคุณวิสารกันค่ะพบกับคุณวิสารค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับมีความกังวลแล้วก็ตั้งคำถามกันเยอะว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุถ้ารถมันตกน้ำคือโดนชนปุ๊บแล้วล่วงบืดลงไปในน้ำอาจจะคว่ำหรืออยู่ในท่าปกติแต่มันค่อยๆจม สถานการณ์แบบนี้เนี่ยน้ำทะลักเข้ามาเอาตัวรอดยังไงล่ะวันนี้มีผู้เชี่ยวชาญเขาจะอธิบายให้ฟังว่าต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับเอาเริ่มเรื่องที่เราเห็นเป็นข่าวใกล้ตัวนะฮะ ที่เชียงใหม่เนาะผมก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาแต่ว่าเราเห็นเป็นข่าวแล้วเราก็กลัวเหมือนกันรถเวลาตกน้ำใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับ
เราอาจจะถูกน้ำท่วมจนสำลักน้ำตายยังไม่ทันได้ปลดเข็มขัดออกมา
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมอยู่ใน สถานการณ์นี้แต่ขอให้ไม่อยู่นะฮะแต่ต้องมีความรู้ว่าถ้าเจอแบบนี้ต้องทำอะไรก่อน1 2 3 4สาธิตและเล่าให้ดูเลยฮะเชิญฮะ
ครับในเบื้องต้น
พอรถลงน้ำปั๊บ มันสะดุ้งมันตกใจไหมแต่ยังมีสติอยู่คาดเข็มขัดอยู่
ครับ ครับ
น้ำก็ค่อยมา ค่อยๆขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
ทำอะไรก่อนฮะอันแรก
ครับอย่างแรกคือสติสำคัญที่สุดครับอย่างแรกนะครับ
ครับ
อย่างแรกเราต้องตั้งสติให้ได้ก่อนว่าในกรณีถ้าเกิดเราตกลงไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดโชคดีนะครับเราไม่ถูกกระแทกแล้วหมดสติไปเรามีสติปุ๊บเนี่ยอย่างแรกตั้งสติให้ได้ก่อนแล้วก็ทบทวนนะครับว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องพยายามที่จะเปิดกระจกไว้ครับถ้ากรณีถ้าเกิดเป็นกระจกไฟฟ้าเนี่ยพยายามลดกระจกระดับลงให้อยู่ในระดับต่ำสุดเลย
ครับ เวลาน้ำเข้าไฟฟ้ามันยังทำงานอยู่ไหม
นะครับ ในกรณีถ้าเกิดเบื้องต้นครับตกลงไปเนี่ย
เวลา
ระบบไฟฟ้ายังทำงานอยู่ครับ
ยังกดแล้วยังลงใช่ไหมยังลงปื๊ดยังลงอยู่
ครับยังทำงานได้อยู่ บางทีเนี่ยอาจจะมีพวกใบปัดน้ำฝนบางทีเราโดนกระแทกเนี่ย
ครับครับ
ใบปัดน้ำฝนที่ปัดน้ำฝนอาจจะโดนกระแทกแล้วอาจจะมีการ ปัดน้ำฝนอยู่เนี่ยมันยังทำงานได้อยู่ครับแต่ในส่วนนี้คืออย่างแรกคือเราลดกระจกลงก่อนเลยทันที
อ๋อ รถยังไม่ต้องให้มันจม
ใช่ครับไม่ต้องรอให้จม
ลงปุ๊บตั้งสติกดรถกระจกลงก่อน
ใช่ครับลดกระจกลงก่อนแล้วก็พยายามทำตัวให้นิ่งไว้
แล้วไงต่อฮะ
เพื่อให้รถมันมีความนิ่งพอครับ
ครับ
นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ
เข็มขัดนี่ต้องปลดล็อกไหมมันติดอยู่เนี่ย
ครับหลังจากที่มันลงไปปุ๊บนะครับรถเนี่ยเริ่มนิ่งแล้วเนี่ยให้ปลดเข็มขัด
ครับ ปลด
แล้วก็ดำเนินการครับเนี่ยครับ
ทำอะไรฮะทำอะไรก่อนฮะ
แรกคือปลดกระจกลงครับ
รถกระจกปื๊ด
ในกรณีถ้าเกิดนะครับใช่กรณีถ้าเกิดเราสามารถนั่นได้คือเราลดกระจกลงนะครับเดี๋ยวเราหมุนนะครับ
ฮะ ครับ ครับ พอรถกระจกปื๊ดเป็นไฟฟ้าก็ถ้ามันเริ่มจมมันยังทำงานอยู่
อย่างนี้นะครับ ถ้าไฟฟ้า ยังทำงานอยู่ครับ
รีบลดกระจกลง
รีบลดกระจกลงให้สุดเลยครับ
ครับ เขาคุณผู้ชมถามบอกไฟฟ้ามันอยู่ได้กี่นาทีพอมันลงแล้วมันช็อตปึ๊ดแล้วมันดับเลยเนี่ย
ลดลงให้สุด ด้วยหลักการนะครับมันก็จนกว่ารถมันจะจมลงไปทั้งคันนะครับบางที ครับ
อ๋อมันยังใช้ได้อยู่ต้องรีบทำรีบทำ
ยังใช้ได้อยู่ ต้องรีบทำก่อนครับ
แล้วถ้าเปิดประตูได้ล่ะ
ถ้ากรณีเปิดประตูได้นะครับมันก็มี2กรณีก็คือกรณีถ้าเกิดเปิดประตูได้เนี่ยเราก็ไม่ต้องเปิดกระจกครับก็เปิดประตูออกได้เลยแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลารถตกลงไปในน้ำเนี่ยแรงดันของน้ำมันจะกดมาที่ประตู
อืม ฮะ อ๋อมันอัดที่นี่เราดันสู้ไม่ไหว
ใช่ครับแล้วเราจะดันปุ๊บอาจจะดันสู้ไม่ไหวโดยเฉพาะสุภาพสตรีหรือเด็กเนี่ยครับสัก10
อ๋อ
กว่าขวบเนี่ยจะไม่มีแรงในการดันออกไป
อ๋อ ครับ
นะครับพอเราดันไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดความตกใจเข้าไปอีกนะครับ
อืม
สำคัญที่สุดคือเราลดกระจกเนี่ยจะง่ายที่สุดเป็นช่องทางออกครับเผื่อไว้ก่อน
เผื่อไว้ก่อน ครับพอรถกระจกปุ๊บน้ำก็ค่อยมาน้ำก็จะเข้าทางกระจก
ใช่เข้ากระจกครับ
แล้วไงต่อฮะ
หลังจากนั้นเรานั่งอยู่ในรถนะครับนั่งรอสักพักหนึ่งรอให้ระดับน้ำเนี่ยอยู่ เกือบจะท่วมเต็มรถแล้วนะครับ
มันมาแล้วผึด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 
เราก็อาจจะลอยตัวนะครับลอยตัวเพื่อไปหายใจตรงใกล้ๆหลังคารถ
เออ
ตั้งสติก่อนเพราะว่าขณะที่เกิดน้ำมันไหลเข้าไปปุ๊บเนี่ย
ครับ
เราไม่สามารถจะมีแรงต้านในการจะดันตัวออกมาได้
อืม
นะมันเหมือนน้ำตกอ่ะ
ฮะ
มันจะพัดเข้าไปข้างในเราพยายามที่จะ
ฮะ รอจนมันสูง
รอใช่ครับรอสูงครับ
มันจะแรงอัดมันจะน้อยลง
แรงอาจจะน้อยลงแต่ถ้าเกิดกรณีเราลงไปปุ๊บเนี่ย
แล้วก็
มันยังรออยู่เลยเนี่ยเราก็สามารถปีนออกได้เลยทันที
อ๋อถ้ามันลอยได้ก็
แต่บางครั้งเนี่ยบางทีรถมันกระจกมันแตกหรืออาจจะพลิกคว่ำอย่างเงี้ย
เออ
มันอาจจะมีกรณีถ้าเกิดรถพลิกคว่ำเนี่ยมันคว่ำไปเลย
ฮะ เออ
น้ำจะไหลเข้าไปทันทีเนี่ยเราก็ต้อง
ถ้าออกได้ต้องรีบออกเลย
รีบออกเลยครับ ครับ
เอาละฮะทีนี้นิดหนึ่งกรณีกระจกเปิดไม่ออกเฮ้ยกด
ครับ กดยังไงก็ไม่ได้ประตูก็เปิดไม่ได้อ่ะครับเดี๋ยวเราเปิดขึ้นมานะครับ
ไม่ไปประตูดันไม่ออกทำไงฮะ กระจกก็กดไม่ไปไอ้ประตูก็ดันไม่ไหวทำไง
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
ก็
ก็นะครับ
เครื่องมือก็ไม่มีในรถ
ในตอนนี้
เพราะผมเชื่อว่าส่วนใหญ่คนไม่มีเขาบอกเอาค้อนทุบค้อนอะไรอ่ะผมรถผมไม่มีค้อนทำไงฮะ
ใน ไม่มีแน่นอนครับ ใช่ครับ ใช่ครับ เราสามารถจะเอาหมอนนะครับที่รองศีรษะเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่เราพิงอยู่เนี่ยตั้งสติครับถอดหมอนตัวนี้ออกมา
อ๋อตรงที่รองหัวนี่ใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ครับ
แล้วก็ถอดออกมามันจะมีก้านเหล็กนี้
ใช่มีก้านเหล็กตัวนี้ครับเป็นตัวใช่หลังจากนั้นเราก็นะครับยัดเข้าไปที่มุมนะครับ
แล้วทำไงฮะ ไอ้ก้านนี้ เออ
แล้วก็ดึงหมอนเนี่ยนะครับ
อยู่ในรถ อ่าฮะ
ดึงเข้าหาตัวด้วยแรงเต็มที่เลยครับดึงปุ๊บ
กดลงไปแล้ว
มันจะทำให้ครับงัดเข้ามาเลยงัดเข้าหาตัวเราใช่ครับ
งัดเข้าหาตัว เหล็กมันจะทำไมฮะเหล็กมันจะ
เหล็ก มันจะกดตัวกระจกให้แตก แล้วก็มันกระจกเนี่ยก็จะแตกทั้งบาน
อ๋อ อันนี้ก็เพรีย
ใช่ครับครับ
เสร็จแล้วก็ไงฮะ
แล้วเราก็ใช้ตัวด้านข้างครับ
กระแทกมันออกมา
ที่มีผ้าเนี่ยกระแทกออกไปอย่าใช้มือเพราะบางครั้งเนี่ยถ้าใช้มือปุ๊บเนี่ยกระจกอาจจะบาดได้
อ๋อ เออ
พยายามหาจุดที่มันมีเสื้อผ้ามีอะไรรองรับเนี่ย
กระแทกออกไปอ๋อก็คือเบาะรถที่หนุนรถเนี่ยสำคัญ
นะครับใช้ข้างดันออก ใช่ก็ได้ครับ
ใช้เหล็กมันเนี่ย
ใช่ครับ
ตั้งสติก่อน
ครับ
เสร็จแล้วต่อฮะแล้วก็ไงฮะพอปุ๊บ
แล้วหลังจากนั้นก็พอกระจกเปิดได้ก็กระบวนการก็กลับไปสู่เหมือนเดิมครับ
ครับ
ก็รอจนเรานำตัวออกมาได้แต่ว่าข้อสำคัญก็คือ จะมี เราต้องจัดลำดับความสำคัญในการช่วยเหลือคือในกรณีมีเด็กนะครับ
อืม
ให้เราเนี่ยนะครับนำเด็กออกก่อน
เออ
นะครับเพราะว่าโอกาสที่จะเด็กเนี่ยจะช่วยเหลือตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีประสบการณ์เพียงพอและสติเขาอาจจะไปแล้วตกใจเนี่ยเราควรจะนำเด็กออกจากรถก่อน
ตกใจเออ อืม
แล้วเราเนี่ยคนที่มีสติเนี่ยควรจะเป็นลำดับสุดท้ายนะครับในการนำออกครับ
อืม เอาละครับนี่คือสถานการณ์กรณีตกน้ำนะครับแล้วก็เมื่อกี้ไหนโชว์อุปกรณ์แล้วโชว์นิดนึงควรจะติดไว้ไหมรถทั่วไปสามัญชนทั่วไป
ครับ ครับ ใช่จริงๆอันนี้ตัวที่ทุบกระจกครับกับตัวตัดสายเบลต์
อันนี้คือ สายเข็มขัด
นะครับสายเข็มขัด
เฮ้ยดึงไม่ออกเอาไอ้นี่
ใช่ครับ
มันจะคุณผู้ชมอันนี้มันมีใบมีด
มีใบมีดอยู่ครับมีใบมีดอยู่ด้านใน
ใช่ไหม ถ้ากระชากพัวเข็มขัดขาดเลย
ครับ ครับ
ก็จะสลัดตัวเองออกมา
ได้ครับ
อันนี้ควรติดในรถ
จริงๆควรมีเก็บไว้ในรถนะครับแต่ถ้าเกิดหาไม่ได้จริงๆก็
ก็อย่างที่บอก
เราก็สามารถที่จะใช้สาย belt นะครับดึงได้เพราะสาย belt มันสามารถลูดออกมาได้
อ่าฮะ
ลูดออกมา
อ่าฮะแล้วก็เอา
แล้วก็ค่อยๆสอดตัวเองออกมาแต่ว่าในวิธีการนี้อาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วบางทีถ้าเกิดเราเอาไม่ออกปุ๊บเนี่ย สติเราจะยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ
ฉะนั้นอันนี้ก็ช่วยได้อันหนึ่ง
อันนี้ช่วยระดับหนึ่งครับแล้วก็แถมมันจะมีอุปกรณ์ในการทุบกระจกด้วย
เอาละฮะ นี่นะฮะไอ้แหลมๆเนี่ยนะฮะตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่กี่ร้อยใช่ไหม
นะครับนะครับ ครับไม่กี่ร้อยบาทครับ
ไม่กี่บาท ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือข้อมูลจำเป็นสำคัญนะครับผมมาทางนี้ต่อขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับผมมาทางเรื่องของการกู้ชีพกรณี
ครับผม
พบว่า
จมน้ำ
เฮ้ยจมน้ำไม่หายใจแล้ว
ครับ
คนที่ประสบเหตุปุ๊บเบื้องต้นทำอะไรก่อนฮะ
อันดับแรกเลยถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดเหตุที่ผู้บาดเจ็บหรือผู้เจ็บป่วยอะไรต่างๆก็แล้วแต่ตกน้ำหรือช่วยขึ้นมาจากน้ำหรือเราช่วยคนอื่นขึ้นมาแล้ว
ครับ ครับ
แล้วเขาไม่รู้สึกตัว
ครับ
นะครับแล้วเราเข้าไปช่วยเขาก่อนไปประเมินก่อน
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมมีทีมมาด้วยเขาประเมินก่อน
เชิญฮะ วิธีประเมินคือไงฮะดูไงว่าเอ้ยเขาไม่หายใจเราทำไงฮะ
แบบที่หนึ่งเราสังเกตครับเราเปิดเสื้อดูว่าเขายังหายใจอยู่ไหมวิธีดูว่าคนเราหายใจอยู่ก็ดูที่หน้าอกเขาเขาขยับได้อยู่ไหม
ถ้าหน้าอกไม่กระเพื่อมนิ่งเลยแสดงว่า
ไม่หายใจละ
อันนี้หยุดหายใจสิ่งที่ต้องทำก็คือ
หยุดหายใจ เดี๋ยวตามอันดับแรกต่อมาก็คือเราต้องการช่วยชีวิตเขา เพื่อช่วยปั๊มหัวใจช่วยอะไรต่างๆเขาแต่ถ้าเกิดว่าเรามีคนอยู่น้อยเราจะ
ครับ
ทำไม่ไหวเพราะนั้นแรกขอความช่วยเหลือ
ครับ ครับ
นะครับเราโทรศัพท์เราแจ้ง
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ที่ทางด้านการแพทย์ก็คือ1669หรือรวมถึงตะโกนเรียกคนรอบข้างให้มาช่วยกันดูแลยกเคลื่อนย้ายเขาขึ้นมาในที่ปลอดภัย
ครับ ครับ
ช่วยปั๊มหัวใจช่วยติดเครื่องช่วยอะไรต่างๆนะมีกำลังเสริมจะดีกว่า
ครับ ครับคือตะโกนเรียกด้วยให้คนที่อยู่ข้างเรียก1669
นะครับ ใช่ครับ
เราก็เริ่มช่วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวความช่วยเหลือจะมาเพิ่มด้วยใช่ไหมทำอย่างนี้ก่อนไหม
ใช่ ครับ
ทีนี้เราก็ดูปั๊มหัวใจก็คือ
พอมาปุ๊บมาถึงอาจจะเรียกให้คนเอาเครื่องก็เรียกว่าตอนนี้จะมีเครื่องเรียกว่าเป็นเครื่อง AED
ครับ
หรือเป็นเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับให้คนเอามาถ้าเกิดมีด้วยก็เอาเข้ามาติดแต่ถ้าไม่มีเราก็เริ่มในการประเมินแล้วก็ปั๊มหัวใจ
ครับ ครับ เอาเข้ามาปั๊บ ครับ ครับ
นะครับในการปั๊มหัวใจก็จะนั่งในท่าอยู่เข้าข่าวอยู่ข้างตัวคนไข้นะครับมือจะวางอยู่ระดับที่ตรงระดับหัวนม สองข้าง
ใช้มือขวาเหรอฮะ
ใช้ตรงส้นมือ
ส้นมือทาบไปที่หัวนม
นะครับวาง อยู่ตรงกลางระหว่างหัวนมสองข้างกลางอก
กลางอก อ๋อแล้วก็กำ
นะครับอีกมือหนึ่งวางซ้อนทับ
ครับ
นะครับโน้มตัวขึ้นมาข้างหน้าแล้วก็ศอกตรง
แขนตึงไหม
ออกแรง ตึงครับ
แขนตึงนะฮะออกแรง
แล้วก็ออกแรงกดครับ
กดหนักเท่าไหร่ฮะ
เข้าไปลึกแค่ไหนประมาณ2นิ้วหรือว่า5เซนติเมตร
โอ้โหก็ จังหวะนี้เป็นไงฮะ
จังหวะด้วยความเร็ว120ครั้งต่อนาที
นับยังไง
นะครับเรือนับก็ 1 และ 2และ3และ4และ5และ6ครับเป็นจังหวะตรงนี้
1และ 2และ 3 ไง นี่ แล้วก็ไงฮะแล้วก็ดูว่าเขาหายใจหรือยัง
ดูประเมินกันว่าเขาเริ่มรู้สึกตัวไหม
ครับ
เขาหายใจได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าระหว่างปั๊มอยู่เขามีน้ำมีอะไรต่างๆทะลักออกมา
ครับ ครับ
ก็อาจจะประเมินดูได้ว่าเขาเริ่มหายใจได้เองไหมเขามีขยับมีการตอบสนองอะไรไหม
ครับ
นะครับ
ถ้าเขาหายใจเองเริ่มสำลักน้ำออกมาหยุดปั๊มุ
หย ดปั๊มหัวใจ ถ้าเขาเริ่มหายใจได้อะไรได้ก็หยุดก่อน
อา
นะครับแต่ถ้าถือว่าเขาไม่หายใจเราก็จะปั๊มหัวใจไปเรื่อยๆครับ
ปั๊มไป แล้วก็ยังไงเป่าปากด้วยเหรอครับอันนี้
ถ้าเกิดว่าเราสามารถในการช่วยเหลือในการเป่าปากได้อะไรได้ ก็ต้องมีเรื่องของการเปิดทางเดินหายใจในการเป่าปาก
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถหรือว่าเราไม่เคยชินเราไม่เคยทำเรื่องของการเป่าปาก
ครับ
การทำนี้อาจจะเสียเวลา
อืม
นะครับแล้วเป่าแล้วอาจจะอยู่แค่เฉพาะในปาก
อืมมันไม่เข้าปอดใช่ไหมครับอ๋อ
อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรใช่ครับเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ต้องอะไรต่างๆถ้าไม่เคยทำปั๊มเฉยๆอย่างเดียวก็เพียงพอ
ครับครับเอาครับทีนี้ขอดูเครื่อง AED หน่อย
นะครับ ถ้าเกิดเครื่องมานะครับ
ถ้าเครื่องมาปั๊บทำไงครับ
เครื่องนี้เป็นเครื่องกระตุกหัวใจอัตโนมัติมันก็จะเป็นเครื่องไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะครับมาถึงแล้วคนที่ปั๊มก็ยังปั๊มหัวใจอยู่ต่อ
อืม
คนที่ช่วยเหลือก็มาเสร็จปุ๊บทีเนี้ยกรณีที่จะจมน้ำเราแปะเลยไม่ได้ต้องเช็ดให้แห้งก่อน
อ๋อเขาเปียกอยู่เช็ดก่อน
ถ้าเขาเปียกอยู่เช็ดก่อนเช็ดตรงหน้าอกแต่ไม่ถึงขนาดว่าเช็ดเป่าแห้งอะไรขนาดนั้นเช็ดตำแหน่งตัวที่วางแผ่น
อะฮะ ที่เราจะแปะเนี่ยนะครับอ๋อเช็ดปุ๊บ
นะครับจะได้แห้งเช็ดเสร็จแล้วปุ๊บจะแปะอยู่2แผ่นครับ
ก็คือ
ขวาบนกับซ้ายล่างขวาบนคือตรงบริเวณใต้ไหปลาร้าด้านขวา
ขวาบน ครับ
แล้วก็ซ้ายล่าง
ซ้ายล่าง
ก็จะเป็นตรงชายโครงด้านซ้าย
ชายโครงอ๋อขวาบนซ้ายล่าง
ครับ
แล้วยังไงครับคนแปะ
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเปิดเครื่อง
เครื่อง AED ในผู้ใหญ่
ทีนี้ตัวเครื่องเอง
อืม
ความช่วยเหลือฉุกเฉิน
มันจะออกแบบมาอย่างเงี้ย จะออกแบบมาให้ของคนไทยแล้วแปลเป็นภาษาไทยแล้วด้วย
ลอกแผ่นปิดหน้าอกออกจากซอง
อะฮะ
นะครับ
บรรจุ
ก็จะมีการ
และแปะแผ่นปิดหน้าอกลงบน
คำแนะนำมาด้วย
ครับมันก็จะอธิบายเป็นภาษาไทยเลย
หน้าอกของผู้ป่วย ตามที่แสดงใน
ใช่เนี่ยครับบอก
ครับ
รูปภาพ
มาแล้วว่ามีรูปให้เห็น
ทำแบบเดิมสำหรับแผ่นปิดหน้าอกที่เหลือ
ปะแผ่น
ครับ
นะครับแปะที่ขวาบนกับซ้ายล่าง
อย่าสัมผัสผู้ป่วย
พอแปะแล้วถอยออกมาไม่สัมผัสคนไข้
ผลของการ
อืม
เพราะเครื่องจะทำการวิเคราะห์คลื่นหัวใจ
วิเคราะห์
อืม
ถ้าคลื่นหัวใจมันผิดปกติจำเป็นต้องช็อก
ผลของการวิเคราะห์
นะครับมันก็จะ
อืม
มีสัญญาณเตือนมาว่าควรจะทำการช็อกหัวใจ
แนะนำให้ทำการช็อก ถอยห่างจากผู้ป่วย
อา
อย่างเงี้ยเครื่องบอกให้ช็อก
กำลังทำการชาร์จไฟตอนนี้
อะฮะ
นะครับเครื่องเขาจะชาร์จไฟแล้วก็จะแนะนำว่าถอยห่างออกมา
ครับ แล้วไงมันช็อกเองเหรอเราต้องกด
เดี๋ยวมันจะมีสัญญาณว่าพร้อม
กดปุ่มช็อกที่มีไฟขึ้น
ตอนที่กดก่อนจะกดช็อกเราเคลียร์อีกทีนึงว่าตัวเราเองไม่สัมผัสคนไข้นะ
อ๋อ อืมอืม
คนอื่นๆไม่มีใครสัมผัสนะ
อืม
ไม่ใช่มีคนยังแตะกับคนไข้อะไรอยู่
กดปุ่มช็อก
อะฮะ
พอ confirm เรียบร้อยแล้วก็กดช็อก
กดปั๊บ
นะครับ
การช็อกไฟฟ้าเสร็จสิ้น
อืมแล้ว
แล้วก็จะเริ่ม
ขณะนี้
ก็ไงครับ
ให้การปั๊มหัวใจได้
ปลอดภัยในการสัมผัสคนไข้
ปั๊มต่อ อ๋อทำงี้ไปเรื่อยๆแล้ว
เริ่มการปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพ
ทำอย่างนี้ประมาณ2
ฟังเครื่อง
ใช้สองมือ
นาที นะครับ
มือหนึ่ง
อืม
แล้วเครื่องจะมีการประเมินซ้ำอีกทีหนึ่ง
วางทับอีกมือหนึ่ง
ครับ
และกดมือลงไปตรงจุดศูนย์กลางของหน้าอก
นะครับกับอย่างหนึ่งการปั๊มหัวใจวันนี้เหนื่อยครับ
ครับ
ออกแรงเยอะครับเพราะนั้นจะได้ประมาณ2นาที
เออ อะฮะ
นะจะเปลี่ยนคน
อาจจะสลับอืม
ที่ให้เรียกให้หาคนมาช่วย
ครับ
ก็จะเพาะเหตุนี้เพื่อให้คนมาช่วยสลับกันครับ
ครับครับ มีคุณผู้ชมถามครับบอกว่า สอนไหมถ้าเกิดเขา อยากให้ไปสอนอบรมเนี่ยไปสอนให้ไหมครับวิธีการนี้
คือถ้าเกิดว่ามีการรวมกลุ่มกันมาสามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
อืม อืม
ก็ผ่านมาที่อาจจะประสานเบื้องต้นมาที่ทางศูนย์เอราวัณก่อน
ครับครับ
169มาก่อนได้
เอาละฮะขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับทางศูนย์นะครับขอบพระคุณครับมีคุณผู้ชมถามสั้นๆบอกไอ้นี่ไอ้เครื่องตัดเข็มขัดกับไอ้ค้อนทุบเนี่ยซื้อที่ไหน
ครับผม นะครับ
ก็ในเว็บก็มีนะถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหม
ครับ ในเว็บไซต์มี
Lazada Shopee อะไรเนี่ย
ครับ
AliExpress มีหมดเนี่ยประดับยนต์ด้วยใช่ไหมเอาละฮะคุณผู้ชมนี่คือความรู้ที่ต้องรู้ไว้ครับไปที่คุณสุนทรีครับเชิญครับ
ร้านประดับยนต์ก็มีครับ
ค่ะก็ได้ศึกษาความรู้ไปแล้วนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านผอ.อยากจะย้ำเตือนพี่น้องประชาชนทุกครั้งก่อนจะสตาร์ทรถไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งหรือรถอะไรก็ตามออกจากบ้านสิ่งที่ควรจะต้องทำก่อนคืออะไรคะการเตรียมความพร้อมค่ะ
ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในการใช้รถใช้ถนนเนี่ยครับคือการเตรียมความพร้อมทุกๆครั้ง ก่อนที่เราจะเดินทางไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกลเตรียมความพร้อมของรถการตรวจเช็คสภาพรถทุกครั้งการตรวจเช็คสภาพรถตามระยะ ในเรื่องของรถในเรื่องของคนก็เรื่องของการพักผ่อนอย่างเพียงพอในการศึกษาเส้นทางต่างๆที่เราจะเดินทาง
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับของกระทรวงคมนาคมที่เรารณรงค์อยู่เสมอก็คือเรื่องของการขับรถช้าเปิดไฟหน้า
อืม
อืม
คาดเข็มขัด
อืม
การขับรถช้าเนี่ยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
นะฮะการเปิดไฟหน้าก็ให้คนอื่นให้มองเห็นเราก็ลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุลงได้เยอะทีเดียวแล้วการคาดเข็มขัดนิรภัยเป็นเรื่องสำคัญมากครับที่จะทำให้ผลกระทบของการเกิดอุบัติเหตุเมื่อมันเกิดแล้วเนี่ย
อืม
มันมีความรุนแรงน้อยลงเราจะเห็นได้ว่าในการเกิดอุบัติเหตุได้หลายครั้งเนี่ยคนนั่งหลังที่มักจะไม่คาดเข็มขัดเนี่ย
อืม
ได้รับผลกระทบที่รุนแรงกว่าคนนั่งหน้าด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ครับ
ครับ
เอาละค่ะท่านเดี๋ยวสั้นๆนิดนึงนะคะเรื่องของเดี๋ยวนี้เวลาคนขับรถเรื่องการศึกษาเส้นทางเขาอาจจะบอกว่าเขาใช้ GPS กันดีกว่าแต่ GPS ที่ใช้มันก็จะบอกว่าไปทางไหนรถติดไหมสีแดงสีน้ำเงินถ้า GPS มันอีกหน่อยมันจะถึงขนาดว่าไปทางนี้จะมีการปิดถนนทางนี้มีหลุมมีบ่อกำลังก่อสร้างอะไรมันจะมีถึงขนาดนั้นไหมคะ
วันหนึ่งไปถึงแล้วก็คงไม่นานครับเพราะจริงๆแล้วถ้าเรามองในเมืองไทยก็ขยับตัวไปค่อนข้างจะสูงมากและในญี่ปุ่นเนี่ยเส้นทางตรงไหนมีการปิดถนนมีการก่อสร้างอะไรต่างๆ GPS ญี่ปุ่นบอกชัดเจนได้ขนาดนั้น
อืม
แล้วในเมืองไทยก็ไม่นานครับอีกไม่นานไป
ครับ
ถ้า 5G มาใช่ไหมคะ
ถึงตรงนั้น ครับ 5G มานี่ถึงแน่ๆหรือดีไม่ดีก่อน 5G
ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับผอ.ครับร่วม
ครับ
ค่ะ
รายการนะครับ
ขอบคุณค่ะค่ะท่านผู้ชมคะพักกันสักครู่นะคะ พรุ่งนี้เป็นอีกวันที่เราพลาดไม่ได้ปัญหาฝุ่นละอองในกรุงเทพมหานครนะคะทางกรมอนามัยจะมาสื่อสารเรื่องการเฝ้าระวังปัญหานี้นะคะประชาชนเราควรจะดูแลสุขภาพกันอย่างไรค่ะ
ครับ ครับส่วนเกร็ดความรู้ครับส่งมาได้ครับที่แฟนเพจ Facebook ของรายการบ่ายนี้มีคำตอบนะครับขอบพระคุณเฟอร์นิเจอร์จาก Home Pro ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ